สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมนัทเกษตรทำดีนะครับ ก็ มาเยี่ยมแปลงของพี่สมหมายครับอยู่
ครับ อยู่
จุดชมวิว
พัฒนานิคม จุดชมวิวเขาพญาเยินธง
ครับก็เมื่อกี้ก็ไปเที่ยวข้างบนเขามาแล้วครับ แล้วก็ขับเลาะภูเขา
<laughs>
<laughs> ครับ ก็แปลงนี้เป็นปีที่2
ปีที่2ครับปรับปรุงดินตามแนวทางของอาจารย์ประภาส
ครับก็ ในทางจาพาดเลยนะครับ
เต็มสูตร
เต็มสุดเลย ก็ปีแรกผลผลิตยังไงครับพี่ เริ่มต้น
มันก่อนเริ่มต้นมามันมาเจอปัญหาเรื่องไรแดงนะมันก็เลยดูไม่ออกว่าไปเป็นที่อะไรที่ว่าผลผลิตมันไม่ได้ตามเป้าที่วางไว้
ครับพี่ ก็คือ เจอไรแดงเข้าช่วง1เดือนหรือ2 เดือน
ช่วง 4 เดือนถึง6 เดือนอ่ะ4 เดือนมันลงมันช่วงกำลังลงหัวไง
โอ้โห ช่วงกำลังลงหัวเลย
ครับมันก็เลย มันน่ามันที่มันไม่ได้ตามเป้าก็อาจจะเป็นที่ไรแดงลงเพราะว่ามันชะงักนาน
ครับไม่ได้ทำเป้าอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ รวมผลรวมทั้งหมด6ไร่
6 ไร่ ทั้งหมดตอนมันได้38 ตันก่อนปรับปรุงดินแต่ว่ามาปีที่แล้วที่ไรแดงลงเนี่ยมันลงมาเยอะมันได้1
ครับ อ๋อ
ไร่หนึ่งมันได้2 ตัน 2 ตัน
2 ตัน2ตัน5
5ทีนี้ก็เลยปีนี้ปีที่ 2ก็เลยจะเอาใหม่
ปีนี้ก็เลยมาวางแผนใหม่
วางแผนใหม่
ครับแต่ปีนี้ก็มาดู
ก็เลยให้ ครับ
ครับ ก็เลยแบบพอดีอ่านในกลุ่มแล้วก็แบบสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เลยแบบตัดสินใจมาดูพื้นที่6ไร่นะครับ ก็ ปีนี้อัตราการงอก7วันก็ถือว่า ประมาณ 70% เพราะว่าเว้นห่างกัน1 2 3เจอต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวน้องวิวเดินเข้าไปดู
<laughs>
ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เก็บตัวอย่างดินไปก่อนว่าอินทรีย์วัตถุเพียงพอไหม NPK มีอะไรบ้างครับขาดไหม
ครับ ครับ
เพราะว่าพื้นที่สวยมาก แต่เดี๋ยวมาผมว่าแปลงนี้ 7-8 ตันอะได้ง่ายๆ
ครับ
แต่แบบต้องลุ้นเรื่องความอะไรนะความงอกให้สม่ำเสมอ
ความงอกอะ ในเรื่องท่อนพันธุ์
ใช่ครับสำคัญเลย อันนี้แปลงนี้พี่ก็เป็นเกษตรยักษ์
เกษตรยักษ์ครับ
ซึ่งพันธุ์เป็นที่พันธุ์ไม่ได้รับรอง
เป็นปี ครับ
ครับ
เป็นปีที่2เกษตรยักษ์
ปีที่2เกษตรยักษ์
ครับ
เพราะติดใจปีที่แล้ว
เพราะว่าตอนนั้นมันน้ำหนักมันได้ดีอะไรเงี้ยน้ำดีหัวใหญ่ดีอะไรเงี้ยก็เลย
น้ำหนักได้ดีครับ
เมื่อก่อนลงแขกดำอยู่
ครับ
พอได้เกษตรยักษ์มาก็ มันเรามาเทียบผลผลิตแล้วมัน เกษตรยักษ์มันตอบโจทย์ได้ดีสำหรับ
พื้นที่ตรงนี้
พื้นที่ตรงนี้ก็เลยใช้เกษตรยักษ์
ครับ ได้ครับ
มาใช้เกษตรยักษ์อีก
ครับ เดี๋ยวปีหน้าพอดีผมแนะนำไปในส่วนของเป็นระยอง9
ครับ
ครับ ก็ ข้อดีคือเขาเรียกว่าความเราเน้นคือเน้นความเสถียรเนาะ
ครับ
ครับ ถ้า ปลูกแล้วเสถียรเนี่ย มันก็อยู่ยาวๆไป แต่คราวนี้ถ้าเราใช้พันธุ์ที่ไม่ทางการมันก็ปีนี้ขึ้น
ครับ
ปีนี้ลงนะครับ มันก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
ครับ ประสบการณ์พี่ประมาณกี่ปีแล้วครับ เรื่องปลูกมันทำไร่
ก็ 14-15 ปีแล้ว
4-5 ปีแล้ว
ครับ
สูงสุดที่เคยทำได้ต่ำสุดที่เคยได้
เมื่อก่อนต่ำสุดได้มันก็3 ตันละหน่อยครับแต่ตอนหลังมามันก็
3 ตันหน่อย
ดูในกลุ่มมั่งดูอะไรมั่งอะไรเงี้ยดูแนวทางของคนนู้นคนนี้เรามาประยุกต์กับพื้นที่เราแล้วมันก็
ๆครับ อืม
มายืนพื้นที่5 ตัน5 ตัน 3ไม่เกิน5 ตัน 3
อ๋อไม่เกิน5 ตัน 3
ครับ
แต่ปีแล้วก็เสียไป20,000
ครับ ไม่เป็นไรนะมันเรื่องปกติเราอันนี้มันเรื่องมันแบบมันทำให้เราแบบ
<laughs>
พิถีพิถันมากขึ้นแต่เรื่องเงินที่ว่าเราเสียไปเราไม่ได้เสียดาย
ครับพี่ อืม
แต่นี่เราอยากจะดูว่ามัน
ครับ
ถ้ามันทำได้มันทั้งที่ผมมัน39 ไร่ไง
อืมดูครับ
ถ้ามันตอบโจทย์6 ไร่นี้ได้ปุ๊บอีก32 ไร่ผมก็จะทำตามหมดเลยนะที่เขียวๆนู่นในนั้นน่ะ
ครับ อืม
ที่เขียวไปนู่นน่ะ
ครับพี่
นั่นของผมหมดเลยนะ
นะก็เดี๋ยวตากล้องเชิญดูตรงนี้นิดหนึ่งคือดินเขาพี่เขาแน่นมาก
<laughs>
<laughs> แน่นมาก
ครับ
ไม่ขยับเลย
ครับก็
ขนาดเติมยิปซัมไปแล้วนะ
ครับ
ครับแต่ครั้นี้ก็อาจารย์ภาคเลยแนะนำว่าให้เพิ่มขี้ไก่แกบเข้ามาอีกชุดหนึ่ง
ครับ
นะครับอีกรอบหนึ่ง แต่เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยถ้าเกิดฝนตกแล้วปุ๋ยยังใส่มันอันนี้แนวทางการใส่ปุ๋ยพี่ใส่แบบไหน
ก็ช่วง2
ฝัง
เดือนถึง3 เดือนอ่ะผมจะฝัง
ครับ ฝัง
ครับใช้ฝังเอา
อันนี้ก็ต้องเริ่มขยับสักเดือนหนึ่งพี่รอบแรก
ก็ผมก็ฝังก็ใช้15 15บวกลงทุน60
โอ้พักตัว60ไปก่อน
เอาพัก60เอา 15ล้วนใช่ไหม
ครับ ครับพี่
ครับ
หรือไม่ก็เป็น15 78หรือ15 5 25อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
เอาเป็นสูตรอันนี้ดีกว่าถ้าผสมมันจะเยอะเกินไปแล้วมันจะกดต้นครับ
อ๋อ อ๋อครับ ก็ที่แรกที่ทัก
ถ้าพี่ผสมให้ไปผสมสัก ช่วง4-5 เดือน
อ๋อเอาช่วงเลือดดำหัวนะเอารอบสองนะ
เอาเป็นช่วงรอบสองเลยดีกว่าช่วงนั้น ครับ เพราะเนี่ยมันต้องเร่งใบเร่งต้นก่อนแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ อาการประมาณนี้เดี๋ยวก็ช่วงนี้พี่ก็ ฉีดซีรีเฟสกับเทอร์โบซีได้ละ
ครับ
ครับชุดหนึ่งก็ได้ กี่รอบวันนี้
ไล่
6-7 รอบ แต่สัก3 รอบก็เพียงพอแล้วพี่
ช่วงใช่
เพราะเราเน้นเลยเพราะว่าตอนนี้เราต้องเน้นเป็นต้นแล้วว่า ผลผลิตต่อต้นเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ละเราไม่ดูเป็นไร่ละถ้าเป็นต้นได้เยอะเสถียรก็ได้ตลอดครับ
ครับ
แปลงพี่โล่งด้วย นู่นนะสุดนู่น
สุดนู่นถึงกว่าต้นตาลนู่นนะ
ครับ ผมนึกว่าแบบยกสูงแล้วรอกบรออะไรเพิ่มไป
อ๋อไม่ได้เอาทีเดียวเลย
อืม ได้ครับ แต่ดินก็ประมาณนี้เลย <laughs>
<laughs>
ดูครับ <laughs> ไม่แตก มันเหมือนผสมเหนียวด้วยพี่นะ
เออใช่
นี่ครับฝากอาจารย์ช่วยดูนะครับ ทรายก็มีเหนียวก็มี แต่เหมือนเม็ดเหนียวมันเยอะกว่านะพี่
แต่ก็แข็งแต่ว่าข้างล่างมันก็ชื้นนะ
ข้างล่างชื้นมาก
เออข้างล่างชื้นอ่ะมันเหมือนแบบยิปซัมมันอมมันแบบมันเก็บความชื้นได้ดีอ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยมันเก็บความชื้นได้ดีอ่ะ
เนี่ยแต่การงอกแบบนี้มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ อย่างเงี้ยครับถ้างอกเนี่ยสวยเลย
อ๋อ
ถ้างอกแบบนี้ได้ทุกต้นอ่ะพี่นับได้เลย
อ๋อ
เนี่ยกกถ้าพี่วัดจุดนี้นะกกนึงก็10 โลอ่ะ
อ่า
แต่ถ้างอกแบบนี้มันก็จะลดลงเหลือ 2-3 โลเอง
<laughs>
<laughs> มันแบบความสำคัญอย่างนี้เลยครับอย่างเงี้ยก็สวยแต่ถ้าแบบนี้ไม่ได้ละ
ครับ ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วต้องทำใจแล้วอย่างเงี้ยครับ อันนี้ถ้าพี่ดึงมาจริงๆอ่ะก็ไม่มีรากนะ
ได้แต่ต้นนี้
แล้วมันจะไม่โตเลยพี่อันนี้พี่สังเกตได้เลยถ่ายรูปเก็บไม่ได้เลย แล้วพอมันโตไม่สม่ำเสมอครับ มันก็แย่งกันรับแสงละ ผลผลิตไอ้ที่ควรจะได้สม่ำเสมอก็ไม่ได้แต่ถ้าพี่ปลูกปุ๊บมันเสมอทั้งแปลงเลยเหมือนที่แปลงที่ผมทำโชว์ตลอดครับ
อ๋อ อ่าอ่า
มันจะกินพร้อมกัน
อ่า
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะมีขุดที่ไร่สุวรรณ ครับ เป็นระยอง72แต่รอบหน้าก็พอดีพี่หมายบอกว่ารอบนี้ก็ทิ้งต้นไว้เดือนกว่า
ครับ
ครับ
อันนี้ทิ้งต้นไว้เดือนกว่า
ก็เก็บแบบนี้เลยไม่ได้วาง
ว่ารอ อ๋อไอผมตั้ง
ตั้งไว้มีน้ำเลี้ยงไหม
ตั้งไว้ ไม่มีไม่ได้มี
อ๋อ
แต่ว่าผมไถพรวนเป็นร่องแล้วก็ผมก็เอาตั้งไว้
ให้รากมันโดน
ครับให้โคนมันโดน
แต่พอดีผมได้เทคนิคจากที่ พี่ชื่ออะไรนะที่เจ้าของเพจชีวิตติดธรรมดา <laughs> โอเคแกบอกว่าแกทำให้ดูครับคือแกทำเป็นบ่อเลย
อ๋อ
แล้วก็เอาต้นมันใส่ครับแกเลี้ยงยาวได้เลยนะแล้วก็ข้างในอ่ะท่อนเล็ก
ทำเป็นบ่อข้างในเหรอ
เนี่ย ทำเป็นโคกก็มาวางเฉียงนี่เลยครับ
บ่อแล้วเอาต้นมันไว้ข้างในเหรอหรือ อ๋อ
แล้วก็น้ำใส่
อ๋อเอาน้ำ ใส่ข้างกลางอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ คราวนี้อยู่สบายเลย
เออ
เก็บไว้ได้นานไม่เสียถ้ากองแบบเนี้ยเก็บไว้ได้ไม่เท่าไหร่
อันนี้เพิ่งตัดได้
เพิ่งได้มา
2 อาทิตย์แล้ว
โอ้ยก็เยอะ
ตัดแปลงข้างในอ่ะ
โอ้2 อาทิตย์วางอย่างนี้ก็ไม่ได้เลยพี่
เนี่ยกาวมาแต่ผมจะมาปลูกนู่นเลยไง
ใช่ไหม
แต่ยังปลูกไม่หมดเลยอีกสักไร่นึงอ่ะ
อืม
ก็เลยว่าตรงกลางไว้
ครับ
เพราะตรงนั้นผมเอาต้นมันวางไว้ไง ผมวางยาวไงอันนี้เอามาเสียบหมดแล้วผมก็จะ ไถแล้วผมก็จะ
ครับ
เหลือประมาณสัก3 งานได้ ก็เลยเอาไปเอาต้นที่ไร่ข้างในมา
ได้ เดี๋ยวพี่เนี่ยพี่ถ้าพี่แบบเดินนับต้นเนี่ยถ้างอกแบบเนี้ย พี่นับตังค์ได้เลย
อ๋อ
10 โลแน่
<laughs>
<laughs> แต่พอถ้าขึ้นงอกใต้เนี่ยโหเนี่ยอย่างเงี้ยครับไม่ไปละ ก็เดี๋ยวปีหน้าก็ เรื่องการเก็บท่อนพันธุ์เนาะแล้วก็ขี้ไก่เพิ่ม
อ๋อ
ครับ ปีนี้ต้องช่วยน้องเขาก่อนเพราะว่าโค้งสุดท้ายเดือนนี้แหละ
โค้งสุดท้ายแล้วไม่ทันแล้ว
ครับ มีอีกหลายแปลงปลูกไม่ทันเลย <laughs> อืม
ครับ ก็ตีแปลงที่ผมไปเอาต้นพันธุ์แขกดำมานี่ก็ มันผมตัดไว้แล้วก็จะเอาไว้ทำพันธุ์แหละทีนี้มันเหลือบาท50ก็เลยขุดไม่ได้ไง
ครับ อืม จริงพี่
ก็เลยเอาต้นย้ายต้นมานี่ให้หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เพราะว่ามัน
จริงครับ
ก็เอาไว้อีกทีช่วง
ต้องเก็บไว้ขายอีกทีนึงก็ช่วงพฤศจิกา
พฤศจิกาก็เลย เอาต้นย้ายต้นมานี่ทางนั้นผมก็เอามานี่หมดแล้ว
ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามว่าค่า pH ของแปลงพี่เขาเท่าไหร่เนาะหลังจากใส่อัลตร้ากรีนไปแล้วเพราะบางทีเราไม่ค่าแรกเราไม่รู้
ครับ
เราก็ใส่10 ลิตรไปก่อนต่อไร่
ครับ
แต่อาจจะแบบถ้ามันยังกดอยู่ทำให้แบบมันขนาดพี่บอกพี่แช่ท่อนแล้วนะก็ยังไม่งอก <laughs> อืม แปลกมาก เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูว่า นี่ต้นนี้
แต่ผมชักล่องไว้แค่วันเดียวเองนะชักล่องแค่วันเดียวเองอะ
นี่น้องวิว ต้องวันหนึ่งครับ
เออ
เนี่ยครับรากมันออกมามันก็ไม่ไปละไม่มีละ2
นั่นแหละ
อาทิตย์ละ นี่นะครับอันนี้ก็เสียไปเป็นต้นๆไปอันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน แต่ก็ต้องลุ้นแบบลองกระตุ้นเอาเทอร์โบซีมากระตุ้นดูว่ารากมันกระจายไหม
อ่า
เฮ้ยพี่ใช้โดรนหรือเดินฉีดเอง
เดินฉีดครับ
ครับ ต้องลองประเมินพี่
ครับ
ต้นดีกี่ต้นเราได้คำนวณได้ถูกได้ท้าเขาถูก
อ๋อ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวรับพนันสุ่มสี่สุ่มห้า วันนี้อาจารย์ภาคก็ไปฉะเชิงเทรา
อ๋อ
ไปดูแปลงของสมเด็จพระเทพครับ ของศูนย์เลย
อ๋อ
ที่นู่นก็ต่ำกว่าเราครับ800 โลถึง2 ตัน มายาวนานแล้ว ครับ เสียดายไม่มีสักอันเลย มาหน่อยนึงเนี่ยครับยังไม่ได้ละ งอกใต้ดินไม่ได้ละ
ออกข้างแล้วไม่ได้ ไม่ได้
ครับ แต่แปลกมากเลย เพิ่งเห็นเหมือนกันนะ คือท่อนพันธุ์ถูกต้องครับถูกต้องตามหลักการหลักเกณฑ์เลยแหละถูกเลยเป๊ะเลยสมบูรณ์เลย แต่ประเด็นคือว่าการเก็บต้นไว้นานเนาะมันเลยแตกตาได้ช้า ดูหน่อยว่า วันนี้ก็ขอบคุณพี่สมหมายมากเลยครับเดี๋ยวใกล้ๆครึ่งชั่วโมงถึง
ครับ <laughs>
พอดีผมกลับมาจากกาญจนบุรีเนาะ เลยช้าหน่อยวันนี้แต่เดี๋ยวติดตามเรื่อยๆครับก็ อีกสัก14 วันเดี๋ยวมาดูหลังจากฉีดเทอร์โบซีไปแล้ว
ครับ
ว่าเป็นยังไงชุดคู่เลย อันนี้พี่เตรียมจะฉีดช่วงไหน
ก็อีกสัก เดี๋ยวก็อาทิตย์หน้านะผมก็จะฉีด
อีกไม่นาน
ครับเพราะว่าเดี๋ยวปลูกแปลงไอ้ปลูกนั้นให้หมดให้เรียบร้อย
ครับงั้นเดี๋ยวผมมาดูวันฉีดเลย
ครับ
ถ่ายทำเพิ่มเติม
ครับ
มาลุ้นกัน ครับสูตรปุ๋ยก็จะเป็น15 5 25 15 5 20อะไรพวกเนี้ย
25
เพื่อ เร่งเขาหน่อยเพราะว่าถ้าพี่ใส่ แบบนั้นจะเยอะจะหนักไป เก็บไว้ช่วงนั้นดีกว่า
อ๋อ
ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่สมหมายด้วยปีนี้จะก้าวข้าม5 ตันได้อย่างแบบ จริงจังไหมนะครับเพราะเดี๋ยวเรามานับต้นกันเลยเพราะว่าถ้าหลังฉีดเทอร์โบซีไปแล้วเราสามารถ เขาเรียกอะไรประเมินได้เลย ว่าปีนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ ครับ โอเคครับตามนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเกษตรทำดีด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ